สวัสดีครับผม วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านไปชมภาพเขียนสีโบราณนะครับผมอายุราวๆหลายพันปีนะครับผมอยู่ที่อุทยานแห่งชาติผาแต้มนะครับผม วันนี้พบกับการเดินทางของพรานหมีนะครับผมซึ่ง มาคนเดียวโดดๆอีกเช่นเคยนะครับผมมาถึง ผาแต้มเมืองอุบลนะครับผมก็ มาถ่ายรีวิวให้ทุกท่านได้ชมนะครับผมนี่ก็เป็นครั้งแรกครับผมที่ได้มาในอุทยานแห่งชาติ
ก็จะมีรูป รูปคนนะผมแล้วก็จะเป็นสัตว์นี้ก็จะเป็นผู้หญิงนะผม เป็นรูปผู้หญิงแล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีรูปอีกนะผมแล้วก็ จะมีป้ายบอกแต่ว่ามันเหมือนจะไปไม่ได้แล้วนะครับ ก่อนที่ผมจะเดินทางไปนะครับผมก็จะพาทุกท่านเข้ามา ชมบริเวณนิทรรศการก่อนนะครับ นี่ ก็จะมีภาพเขียนสีนะครับเขาจะแยกเป็นกลุ่มที่หนึ่งแล้วก็ กลุ่มที่สองนะครับผม นี่ ก็นักท่องเที่ยวก็ค่อนข้างเยอะก็จะเสียงดังหน่อยนะครับผม อันนี้เป็นประติมากรรมหินทรายนะครับที่ผาแต้มแต่ว่าผมผ่านมาแล้วนะผมผมยังไม่ได้เข้าไปถ่ายเพราะว่านักท่องเที่ยวค่อนข้างจะเยอะนะครับผมขากลับผมก็จะเข้าไปถ่ายให้ดูเสาเฉลียงนะครับผมนี่ ก็ตรงบริเวณทางมาผมเลยนะครับผม นี่จะเป็น ซากดึกดำบรรพ์นะครับผม ไม้กลายเป็นหิน อันนี้อยู่ที่อุทยานแห่งชาติผาแต้มนะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของน้ำตกแล้วก็เถาวัลย์ยักษ์นะครับผมถ้าผมไปในส่วนไหนได้ผมจะไปถ่ายให้ดูนะครับผม นี่ก็จะเป็นน้ำตกนะครับผมน้ำตกสร้อยสวรรค์ แล้วก็น้ำตกแสงจันทร์ นะครับ ไปครับผมตอนนี้ก็ได้เวลาเตรียมตัวออกเดินทางได้นะครับผม จากนี้ก็จะเดินไปประมาณ ไกลอยู่นะครับผมไปเดินทางไปพร้อมกันครับผม อันนี้จะเป็นทางลงภาพเขียนสีนะครับผมจริงๆมันมีหน้าผาและไฮไลท์อยู่นะครับแต่ว่า ตรงบริเวณนั้นมีสาวๆอยู่นะครับผมผมก็เลยไม่ได้ไปนะฮะเดี๋ยวขาขึ้นมาผมจะ พา ไปดูนะครับผมตรงนี้ก็ใช้ระยะ ในการเดินนะครับผม สามจุดสี่ กิโลนะครับผมโอ้โห ก็ เป็นถนนหนทางที่เอาเรื่องอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมจะ พามา ดูให้ทั่วเลยนะครับผมว่าตรงบริเวณอุทยานผาแต้มนี้ก็คือมีอะไรบ้างนะครับผมไป นี่จะเป็นถ้ำนะครับผมถ้ำ ถ้ำนางลีนะครับผม อันนั้นจะเป็นแม่น้ำโขงทั้งหมดเลยนะครับผม เดี๋ยวจะพามาดูในส่วนของถ้ำก่อนนะฮะ ไม่รู้ว่าตรงบริเวณถ้ำนี้จะมี ภาพเขียนไหมนะครับผมโอ้แต่ว่าสวยอัศจรรย์จริงๆครับผม โอ้โห โอ้ลมเย็นมากครับผมวิวก็ เอ่อค่อนข้างดีนะฮะ อือนั่นจะเป็นแม่น้ำโขงทั้งหมดเลยนะครับ สวยจริงๆเลยครับผม ก็จะเป็นผังเส้นทางในการเดินชมนะครับผม ก็จะมีผมเริ่มเเดินมา เดี๋ยวผม ตรงจุด ตรงจุดนี้นะครับผม แล้วผมก็จะเดินลงมานี้สองร้อยเมตรปึ๊บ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 แล้วก็จะมาใน กลุ่มที่หนึ่งนะครับผมแล้วผมก็จะเดินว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 น ถึงนี้นี่นี่โอ้หนักเอาเรื่องอยู่นะครับผม ระยะทางเดินรอบ สามจุดหก กิโลนะครับผมไป สำหรับ อี พี นี้ก็คือ มีแต่เดิน และเดินนะฮะ ก็เพื่อ เอ่อ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ผมก็จะพาไปดูพร้อมๆกันนะครับผม ผมก็เป็น ครั้งแรกเหมือนกันนะครับผมที่มา จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ แล้วก็มาเป็น ครั้งแรกเหมือนกันครับที่มาดูภาพเขียนสีที่ผาแต้มนะครับผม โห นี่ครับผมก็คือทางเดินลงนะฮะ ก็จะ ประมาณนี้เลยนะครับ ภาพเขียนสีของคน สมัยก่อนนะครับผม ตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์ นะฮะ ภาพเขียนสีกลุ่มที่หนึ่ง ตรงไหนเนาะระวังหินหล่น โอ้โห อัศจรรย์จริงๆครับผมถ้ำนี้ โอ้ จริงๆคือเขาห้ามเอาไม้ค้ำหินนะครับผมตรงบริเวณนี้คือ ห้ามนำ ไม้มาค้ำหินแต่แถวบ้านผมเขาจะเอาเอ่อมาค้ำเลยนะครับผม โอ้ อลังการมากๆเลยนะครับโอ้สุดยอดมาก ผมก็เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกนะครับผมสวยจริงๆแต่ว่า เวลาเดินก็ค่อนข้างจะระวังนะครับผมเพราะว่า กลัวดินมันถล่มนะครับ แต่เจ้าหน้าที่ก็ น่าจะเก็บไปด้วยนะครับผม น่าจะเก็บในส่วนก้อนใหญ่ๆ แต่ตอนนี้คือ ผมเดินลงมาแล้ว ยังไม่เห็นภาพเขียนสีนะฮะ เหนื่อยก่อนละ โอ้โห เป็นการมาคนเดียวแบบ หลอนๆนะครับผม แต่ว่า สีสวยจริงๆนะครับผมนี่ หินแบบ ไม่เหมือนกับแถวบ้านผมนะครับ โอ้โหเป็นหน้าผาที่แบบ สูงสูงใหญ่มากนะครับ น่าจะประมาณ ห้าร้อยเมตรได้มั้งครับ ไม่แน่ใจ ไม่ถึงห้าร้อยนะครับประมาณ สองร้อย ผมมองดูนะครับผมแต่ก็ไม่แน่ใจ อันนี้ก็จะเป็น ป้ายบอกตลอดนะครับว่า ห้ามปีนป่าย หน้าผานะครับ แล้วก็จะเป็นป้ายระวังลื่นแล้วก็ส่วนมากที่เขาเน้นย้ำก็คือห้าม เอาไม้นะครับผมเอาไม้ไปค้ำหิน โอ้ย ตอนนี้คือเดินมาก็ เหนื่อยหอบๆนะครับผม โอ้ตรงนี้จะเป็นน้ำหยดนะครับผมเขาก็เลย เขียนป้ายบอกว่าห้ามเอ้ยระวังลื่นนะฮะ เป็นน้ำหยดจากหน้าผานะครับเป็นซ้ายลงมานะครับ ในกล้องไม่รู้ว่า เห็นหรือเปล่านะครับ ไปเดินทางกันต่อครับผม ผมจะใช้ระยะเวลาในการถ่ายตรงนี้ก็ประมาณสัก ยี่สิบกว่านาทีได้มั้งครับ โอ้โหมีรังผึ้งด้วยครับผมเยอะมาก รังผึ้งครับผม ตรงนี้ก็ เป็นผาแต้มนะครับผม ซึ่ง ค่อนข้างจะเห็นรูปได้ชัดเจนนะครับผม ตรงบริเวณนี้เขาก็จะ มีป้ายบอกนะผม นี่ ภาพที่เห็นนะครับผม ภาพที่เห็นก็จะมีช้างนะผม แล้วก็เป็นภาพเต่า ภาพรอยฝ่ามือ แล้วก็ปลาบึกนะฮะ ปลาบึกปลากระเบนน้ำจืด เครื่องมือจับปลาชาวอีสานเรียกตุ้มนะครับผม นี่ โอ้โห ปลาตัวใหญ่มากเลยนะครับผม สงสัยน่าจะห้ามนักท่องเที่ยวขึ้นไปนะครับผม ก็เลยทำเสากั้นนะครับ จริงๆก็ไม่ควรไปแตะต้องนะครับผม เพื่อที่จะให้คนรุ่นหลังได้ดูเลย ก็ไม่ควรไปแตะต้องนะฮะ โอ้โห เดี๋ยวผมจะ หาวิธีซูมให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดิน เลาะๆดูไปเรื่อยๆนะครับผม โอ้โห อันนั้นคือรอยฝ่ามือนะฮะ ไปครับผม เดี๋ยวผมจะพาเดินไป ต่อนะครับผม ระยะทางสามกิโล จิ๊บๆนะครับผมสำหรับผม นี่ เขาก็จะมีป้ายบอกเลยนะครับผมว่า ถึงบริเวณไหนบ้างนะฮะ แล้วก็จะมีข้อห้ามนะครับผม ข้อห้ามที่ ห้ามเดินไปต่อนะครับผม ภาพเขียนสีกลุ่มที่สามสี่นะครับผมนี่ คือหลังจากเวลาหกโมงเขาห้ามเดินไปนะครับ โอ้โห ถึงลานจอดรถ โอ้ ไป เดินไปกันต่อครับผม บรรยากาศก็ค่อนข้างร่มรื่นนะครับผม แล้วก็ เย็นมากๆนะครับ อยากให้ทุกท่านได้ เห็นบรรยากาศนะครับผม <laughs> ก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายคนนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศทางไปนะครับผม ตอนนี้ผมก็น่าจะ เดินมาแล้วหลายร้อยเมตรอยู่นะครับผม เดี๋ยวจะพาลัดเลาะดูไปเรื่อยๆนะครับผม โอ้ยหน่อไม้ก็ยังไม่ได้ออกนะครับผมนี่ ทางนี้หน่อไม้ยังไม่ได้ออกเลย แถวบ้านผมหน่อไม้ออกแล้วนะครับผม อันนี้ โอ้ย ไม่รู้ว่าใครมือบอนมากเลยนะผมมาเขียนตรงบริเวณต้นไผ่นะฮะ รักใครก็ให้โทรไปบอกเลยจ้า ไม่ต้องมาเขียนใส่ต้นไม้นะฮะต้นไม้ไม่มีปากบอกใครนะครับนอกจากเราจะ ทักไปหาคนที่เราชอบเองนะครับ โอ้โห อัศจรรย์จริงๆเลยนะครับหน้าผาตรงบริเวณนี้ ยาวมากๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลา โอ้โห สิบโมงห้าสิบหกนะครับผม ผมก็จะอยู่ตรงนี้ถึงเที่ยงนะครับแล้วก็จะไป ที่อื่นต่อ อันนี้ก็เห็นเป็นโถงถ้ำนะครับผม โอ้โห อันนี้ หลุมขุดค้นทางโบราณคดีนะครับผมน่าจะขุด เอ่อ ขุดพบซากปรักหักพังอะไรสักอย่างนะครับตรงบริเวณนี้ เขาก็จะมีป้าย บอกนะครับ ผมว่าน่าจะเจอเอ่อเศษ ไม้นะครับผม หรือไม่ก็ที่อยู่ของ คนในยุคนั้นนะครับผม ก็น่าจะหลายพันปีแล้วนะครับ ตรงบริเวณนี้ ฝั่งนั้นก็จะเป็นแม่น้ำโขงทั้งหมดนะครับผมแล้วก็เป็น ประเทศเพื่อนบ้านนะครับผมก็คือสปป.ลาวนั้นเรานั่นเองนะครับผม หอบ ค่อนข้างจะหอบเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็ต้นไม้แต่ละต้นนะครับผมต้นไม้แต่ละต้นก็จะมีป้ายบอกชื่อนะครับผมแต่ละชนิดนะครับผมอันนี้จะเป็นมะค่าแต้นะครับผม ต้นสีดำใหญ่มาก อันนี้กอหน่อไม้นะครับผมก็ ทุกๆคนก็น่าจะรู้ เหมือนกันนะครับ เขาก็เลยไม่ได้ เขียนป้ายบอก พรานหมีนี่เล่นตลกไปเรื่อยนะครับผมโอ้ย ผมก็ต้องเดินฝ่า น้ำหยดผานะครับผมนี่ ตรงบริเวณที่ชุ่มน้ำนะผมเราก็จะสามารถเห็น พืช อย่างเช่นเฟิร์นนะครับผมนี่ ที่ออกตาม ก้อนหินนะครับแล้วก็จะเป็นว่านตูมูบนะครับผมนี่ ว่านมีแต่แนวแปลกๆครับผมอันนี้ก็คือออกดอกแล้วนะครับ นี่น่าจะเป็นอีลอกนะครับผม ไปเดินทางกันต่อเลยครับผม ก็ อี พี นี้ก็พามาดู อัศจรรย์ของถ้ำนะครับผมแล้วก็เพิงหินหน้าผา แล้วก็ภาพเขียนสีโบราณนะครับผม ยุคสมัยหลายร้อยปีนะครับผมเป็นพันๆปีนู่นแหละครับผม อาจ ผมอาจจะรีวิวไม่เก่งนะผมก็ ต้องขออภัยด้วยนะผมก็ ผมมีข้อมูลมาเท่านี้นะครับ ก็อ่านตามป้ายบ้างนะครับผมที่ เขาได้เขียนอธิบายไว้นะครับผม ว่าป้ายนี้ ภาพนี้มีลักษณะยังไงผมก็ อ่านตามความเข้าใจที่ผมได้ เข้าใจนะครับ นี่ก็ไม่ได้ศึกษามาก่อนนะครับผมก็คือผ่านทางปุ๊บผมก็แวะเลยนะผม โห ยิง เดินไปหน้าผาก็ยังไม่สุดนะผม ระยะทางสามกิโล ตรงนี้ก็มีภาพเขียนสีเหมือนกันนะครับผม เป็นฝ่ามือนะผมตรงบริเวณนี้ไปนะครับ ก็จะเป็นฝ่ามือ เดี๋ยวผมจะพา เออ ผมรู้สึกว่า ผมเห็นเหมือนอ่าใคร ไปเขียนอะไรสักอย่างไว้นะผมน่าจะคนมือบอนนะ ผาแต้มนี่แหละครับนี่ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะครับ โอ้โห ใครสังกล้าปีนขึ้นไปเขียน อันนี้ก็จะเป็นในกลุ่มที่สามนะผมเป็น ภาพเขียนสีผาหมอนผาหมอนน้อยนะผมนี่ ก็จะห่างจาก กลุ่มที่สองก็แปดร้อยเมตรนะผมที่ผมได้เดินมานะผมเป็นกลุ่มที่น่าสนใจคือเป็นภาพแสดงเรื่องราว เกี่ยวกับวิถีชีวิตนะผมการทำเกษตรโดยมีรูปคนกำลังไล่สัตว์ที่มีกิ่งเขาเหมือนกวางที่เข้ามากินพืชผลโดยลักษณะต้นข้าวเขียนแบบง่ายด้วยสีแดงนะผมโดยเส้นสีแดงขีดเรียงกันให้ดูเป็นกอต้นข้าว ปั้นเรียงอย่างเอ่อเป็นระเบียบนะผมนอกจากนี้ก็ยังพบภาพฝ่ามือโดยใช้เทคนิคนะผมก็ ใช้สีนะผม แล้วก็ขูดสีบางส่วนที่ นิ้วนะผมและฝ่ามือประทับลงไปเลยนะครับผม แล้วก็ในส่วนของสัตว์ก็เขียนระบายเงาทึบ ยืนอยู่กลางแปลงนานะครับ นี่ก็จะเป็น ลักษณะที่เขาได้ เขียนมาครับผมนี่ก็จะเป็นขีดขีดอันนี้ก็คือต้นข้าวนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นคนนะครับผมแล้วก็สัตว์ นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็ฝ่ามือ ครับผมในกลุ่มที่สามก็มีประมาณนี้นะผมต่อไปผมก็จะพาไป ศาลาผาหมอนนะครับผมนี่เจ็ดร้อยเมตรนะครับผม ก็ค่อนข้างไกลเอาเรื่องอยู่นะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเพื่อ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับโอ้ยตรงบริเวณนี้ก็มีเขียนเหมือนกันนะครับผม เขียนใส่ผนังหินนะครับ เอ ก็น่าจะตั้งแต่หินยังไม่ได้ถล่มนะครับผม นี่ ก็จะมีรอยฝ่ามือนะครับ แล้วก็รอยสี กล้องก็น่าจะไม่ได้เห็นนะฮะ แต่เขาก็ห้ามขึ้นนะครับผมก็ไม่ขึ้นนะ ก็จะมีฝ่ามือ ประทับประทับไว้นะครับผม ไปเดินทางกันต่อนะครับ ครับผมในกลุ่มที่สามก็มีประมาณนี้นะผมต่อไปผมก็จะพาไป ศาลาผาหมอนนะครับผมนี่เจ็ดร้อยเมตรนะครับผม ก็ค่อนข้างไกลเอาเรื่องอยู่นะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเพื่อ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับโอ้ยตรงบริเวณนี้ก็มีเขียนเหมือนกันนะครับผม เขียนใส่ผนังหินนะครับ เออ ก็น่าจะตั้งแต่หินยังไม่ได้ถล่มนะครับผม นี่ ก็จะมีรอยฝ่ามือนะครับ แล้วก็รอยสี กล้องก็น่าจะไม่ได้เห็นนะฮะ แต่เขาก็ห้ามขึ้นนะครับผมก็ไม่ขึ้นนะ ก็จะมีฝ่ามือ ประทับประทับไว้นะครับผม ไปเดินทางกันต่อนะครับ ครับผมต่อไปก็เป็น เส้นทางเดินตามธรรมชาตินะครับผม ทางหน้าผาก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วเขาก็จะให้เดิน เลาะๆไปตรง ป่าป่าไผ่นะผมป่าไผ่น้อยนะ บ้านผมเอิ้นอ่าหน่อไม้ไผ่นะครับผมถ้ามีลักษณะต้น เล็กๆไม่สูงนะครับ ก็จะพาขึ้นไป ดูผาหมอนนะครับไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะผม ก็เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกัน แล้วก็ เดินสามกิโล กว่าๆ โอ้ ค่อนข้างจะเหนื่อยเลยทีเดียว เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม เผื่อว่า บางคนนะผมที่ ยังไม่เคยมาก็ สามารถดูผ่านของผมได้เลยนะครับ มารับชม ครั้งแรกไปพร้อมๆกันนะครับ แต่แปลกนะผม คือแถวนี้มัน มันไม่ได้ยินเสียงแบบ เอ่อ เสียงนกนะครับผม แถวบ้านผมเสียงนกเยอะมาก แต่นี้ก็มีแค่เสียงเอ่อ จักจั่นนะครับผม โอ้โห ตอนนี้ก็ถึงที่กลับเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม อันนี้ก็คือช่องหินเบียดสาว ไม่รู้ว่า อ๋อ นี่ไง โอ้โห คุณนึกว่าอะไรนะครับ เป็นช่องหินเบียดสาว ฮะ หินแค่นี้ อืม หินแค่นี้นะครับผม เป็นช่องหินเบียดสาว แล้วก็น่าจะเป็นทางเดินขึ้นไปถึงลานจอดรถนะครับผม เป็นการมาคนเดียวแบบโดดๆ อ๋อ จากจุดที่ผมมานะครับผม ตั้งแต่ตรงนี้นะผมแล้วก็จะเดิน จุดชมวิวนี่ผมยังไม่ได้ขึ้นไปนะฮะ ก็คือเห็นสาวๆอยู่ผมก็เลย สแลบลงมาข้างล่างนะผมแล้วก็มาเขียนภาพเขียนสีออมภาพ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 มาตรงนี้นะผม เฮ้ยแต่ภาพเขียนกลุ่มที่สี่เหมือนผมยังไม่ได้ไปนะครับผม ระยะทางเดินรอบ สี่จุดสาม ป๊าดผมคิดว่าสามกิโลนะผม อือหืออันนี้คืออะไรเนาะจีวรพระนะผม แต่ทำไมมาอยู่ตรงบริเวณนี้ได้ โอ้แดดร้อนมากเลยนะครับผม
แสดงว่าฝั่งโน้นไม่รู้ ซูมไหนเราไม่รู้เขาไม่ซูมไหนอะเธอต้องดูเขาเขานี่เขาอาจจะเอ่อมาแล้วทีนี้เขา
โอ้โห อันนี้จะเป็นภาพในกลุ่มที่สี่นะผม ก็จะมี อ่า ตรงบริเวณนี้ผมก็จะมีรูป รูปคนนะผม แล้วก็จะเป็นสัตว์ อันนี้ก็จะเป็นผู้หญิงนะผม เป็นรูปผู้หญิง แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีรูปอีกนะผม แล้วก็จะมีป้ายบอก แต่ว่ามันเหมือนจะไปไม่ได้แล้วนะครับผม ก็จะเป็น ผมก็จะอธิบายคร่าวๆให้ดูนะครับผมว่า อ่ายังไงนะฮะก็คือ ภาพกลุ่มที่สี่นี้ก็คือ ห่างจากจุดอ่าจุดเขียนสีจากจุดที่สามมานะครับผมก็แปดร้อยเมตรนะผมมีความลักษณะโดดเด่นก็คือภาพคล้าย โครงบ้านนะครับผมก็น่าจะประมาณนี้มั้งผมโครงบ้านนะครับ แล้วก็จะเป็นเขียนด้วยสีแดงครับผม มีภาพคนวิ่งอันนี้ก็จะเป็นภาพคนวิ่งนะผมเหมือนเหมือนวิ่งเต้นระบำนะครับผมไม่แน่ใจ แล้วก็จะมี กลุ่มผาหมอนนะครับผมกลุ่มผาหมอนยังมี ภาพคนอีกหลายบางหลายหลายภาพนะครับผม ก็น่าจะเข้าไปไม่ได้แล้วนะครับก็จะ มีประมาณนี้เลยนะครับโอ้โหเป็นจุดที่สี่ที่เดินมาค่อนข้างจะไกลมากๆสี่กิโลนะผมแล้วก็ตอนนี้ก็จะเดินกลับไป ยังจุดจอดรถ จักรยานยนต์นะครับผม เพราะว่าขี่มอเตอร์ไซค์มานะผม เป็นรถเช่ามานะฮะ ไป ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ติดตามการรับชมมาจนจบคลิปนะผมก็ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์แล้วก็กำลังใจจาก ทุกท่านนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็สวัสดีครับลากันไปด้วยภาพหน้าผาสวยๆแล้วก็ ดอกไม้นะครับผม แล้วก็จะเป็นฝั่งของเพื่อนบ้านสปป.ลาว นะฮะ โอ้โห นี่คือเป็นการเดินกลับนะผมระยะทาง หนึ่งจุดสี่ กิโล โห ตอนนี้ก็คือ ผมอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับผมแล้วผมก็จะเดิน เอ่อเลาะเลาะไปตรงนี้ไปยังจุดที่ผมมานะฮะ ก็ หนึ่งกิโลกับสี่ร้อยเมตรนะผม รวมระยะทางก็ สามกิโล นะฮะ สามกิโลจุด หกแต่ผมคิดว่าน่าจะเกินนะครับผม อันนี้ก็คือ บทสรุปจากจุดที่หนึ่งจุดที่สอง แล้วก็มาจุดที่สามนะครับผมนี่ แล้วก็จุดสุดท้ายที่ผมลงไปนะครับเป็นจุดที่สี่ ซึ่งก็มีชัดแค่รูปเดียวนะครับผมก็จะเป็นรูปประมาณนี้ ภาพอย่างอื่นก็ไม่ชัดแล้วนะฮะไป เดินทางกลับครับผม สวัสดีสปป.ลาว โอ้โหลมเย็นมากครับผม สุดยอดจริงๆ โอ้โหทำไมเขาตั้งหินแปลกๆนะครับผมนี่ ตั้งระหว่างทางเดินนะผมโอ้แถวนี้ก็ยังมีความเชื่อเหมือนทางบ้านผมนะครับผม ก็คือ ยังคงตั้งหินสูงๆอยู่นะฮะ นี่ครับไม่ใช่มีน้อยๆนะผมก็ มีตลอดระยะทางเดิน หนึ่งจุดสี่ กิโลนะครับผม โอ้ เดินมาได้นิด เดินมาสี่กิโลนะผมก็ เรียบร้อยครับรองเท้าผมไปแล้วโอ้ยใช้สายนะผม ใช้สายรัดเอาโอ้ย นี่ครับผม ขาดซะละ ก็คงทริปสำหรับวันนี้ก็น่าจะเดินแบบนี้นะผม <laughs> เดี๋ยว ลองไปหารองเท้ามือสองในตลาดดูนะผมว่า จะพอเดินป่าได้ชั่วคราวไหมนะครับ มัน มันโดนน้ำนะผมแล้วก็ เอ่อผมเหยียบส้นเท้านะครับ มัน สะดุดล้มนะผม ก็เลย เผลอไปเหยียบ